โรงเรียนลุ่มโป่งเสี้ยว ภายใต้การอำนวยการของนางสาวนาตยาไตรผล ได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในด้านการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ผ่านการขับเคลื่อนพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านที่ 3 มีงานทำมีอาชีพ และนโยบายเร่งด่วน Quick Win ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ด้านการส่งเสริมทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน ภายใต้นวัตกรรม เสริมสร้างทักษะอาชีพด้วย LPS Model ลุ่มโป่งเสี้ยวโมเดล ผ่านการจัดกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 อาชีพ โดยดำเนินการตามวงจรคุณภาพ PDCA นี้ ขั้นวางแผน Plan Learn Behavior เรียนรู้พฤติกรรมของนักเรียน ผ่านการประชุมครู การจัดการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียน และการเยี่ยมบ้านนักเรียน ขั้นดำเนินการ Do Plan Activity จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาพฤติกรรมของนักเรียน ดังนี้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จัดกิจกรรม ขนุนสร้างรายได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จัดกิจกรรม น้ำแข็งใสสดชื่น จัดสรรและคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีมีประโยชน์มาเป็นส่วนผสมของน้ำแข็งใส ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จัดกิจกรรม ลูกชิ้นทอดปลาระเบิด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จัดกิจกรรม ขอไข่หรรษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จัดกิจกรรม ลุ่มโป่งเสี้ยวคาเฟ่ และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดกิจกรรม ทาร์ตแอนด์ชีสสุดเยิ้ม นอกจากนี้โรงเรียนลุ่มโป่งเสี้ยวยังได้จัดกิจกรรม การทำน้ำยาล้างจาน โดยใช้พืชสมุนไพรที่พบในท้องถิ่นและในโรงเรียน คือมะกรูด มาใช้เป็นส่วนผสมในการทำน้ำยาล้างจาน เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตที่ได้จากท้องถิ่น ขั้นที่ 3 ขั้นตรวจสอบและประเมินผล Check Study Happily นักเรียนได้เรียนรู้กิจกรรมอย่างมีความสุข
น้ำอะไรคะ เป็นยังไงคะรสชาติเป็นยังไง
โดยให้แต่ละระดับชั้นประเมินการดำเนินงานของระดับชั้นอื่น
พี่เปาล่ะคะ
และนักเรียนประเมินตนเอง
โอเค ขอบคุณนะคะ
และขั้นตอนสุดท้าย ขั้นการรายงานผลการดำเนินงาน Act รายงานผลการดำเนินงานพร้อมปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงาน รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนลุ่มโป่งเสี้ยวได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพดี ด้านการมีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนขนาดเล็ก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนลุ่มโป่งเสี้ยวได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศลำดับที่ 2 ในการประกวดสื่อสร้างสรรค์คลิปวิดีทัศน์คิดดีมีความสุข และได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การคัดเลือกโรงเรียนที่มีวิถีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice